สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาดูเทคนิคและวิธีง่ายๆนะครับสำหรับการ ตอกตะปูไม้ไผ่นะครับ ตอกแบบยังไงนะครับ ไม่ให้ตัวไม้ไผ่แตกนะครับ เพราะว่าเวลางานที่ว่าเกี่ยวกับไม้ไผ่พวกนี้นะครับ ถ้าว่าเราไม่ทำตามแบบนี้นะครับ ไม้ไผ่ค่อนข้างที่ว่าจะแตกง่ายมากนะครับ อาจจะแตกยาวเลยนะครับ อาจจะเป็นรอยร้าวรอยแตกยาวเลยนะครับ ถ้าว่าไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับ ก็คือผมจะใช้ ทำมาตลอดนะครับ ก็ ที่ผมทำ อะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้ทั้งนั้นนะครับ ในส่วนของตัว แคร่ไม้ไผ่ก็เหมือนกันนะครับ ตัวแคร่ไม้ไผ่ที่ ผมเคย ทำไว้นั่งเล่นนะครับสองตัวผมก็ใช้เทคนิคหลักการวิธีเดียวกันเลยนะครับนี่ครับ เพื่อไม่ให้ นะครับไม้แตกนะครับดูนะครับ เพราะว่าเราต่อพวกงานพวกนี้นะครับ เราต้อง ทำให้มันดีๆหน่อยนะครับ ถ้าว่าเราตอกลงไปแล้วไม้มันแตกนะครับ เหมือนมันจะ ไม่ค่อยทนและไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะครับ อาจจะแตกไปเรื่อยๆ แล้วก็ร้าวไปเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู เทคนิควิธีง่ายๆเลยนะครับสำหรับการตอกตะปูลง ไม้ไผ่นะครับ จะเป็น ไม้ไผ่แห้งหรือไม้ไผ่สด ก็ ผมก็ใช้วิธีการ เดียวกันเลยครับผม ส่วนมากนะครับที่ผมจะใช้นะครับ ส่วนมากจะเป็นไม้สดนะครับ ไม้สดค่อนข้างที่ว่าจะแตกง่ายมากนะครับ ถ้าว่าไม่ทำแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะแตก ไม้จะแตกหมดนะครับ เพราะว่าเราจะ เหมือนว่าเราจะตอกตะปูเหมือนตามหัวพวกนี้นะครับ ถ้าเราตอกลงไปเลยนะครับ แตกแน่นะครับ อุปกรณ์ของผมนะครับ ผมก็นี่เลยมีค้อนตะปู หลักๆเลยนะครับ ผมใช้เป็นสว่านนะครับ ผมจะใช้สว่าน นำรู ไปก่อนนะครับ เพื่อให้เขาได้มีรูนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยตอกตะปู จ้ำลงไปนะครับ ถ้าว่าเราไปตอกตะปูเลยนะครับ มัน ค่อนข้างที่ว่าจะ ถ้าเหมือนเราเนี่ยเราจะตอกแบบริมๆอย่างเงี้ยนะครับ แบบเหมือนปลายๆอย่างเงี้ย ถ้าว่าตอกลงไปเลย ตอกไม่แตกก็อาจจะฟุกนะครับ หรือ หรืออาจจะมีเทคนิคอย่างอื่นด้วย อันนี้ก็ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่อันนี้นะครับเป็นเทคนิคและวิธีของผมนะครับ ที่ผมใช้ในการทำสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับ ไม้ไผ่มาตลอดนะครับผมนี่วันนี้นะครับผมจะมาทำการ เจาะให้ดูเลยนะครับ เทคนิคหลักการที่ผมใช้นะครับ ผมใช้แบบนี้มา นานมากนะครับ เพราะว่าถ้าไปตอกลงเลยนะครับ แตกแน่นะครับ ยังไงก็แตกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ผมก็จะเจาะตรงนี้นะครับ เราก็ใช้สว่านนะครับ ผมก็ใช้เป็นดอกเจาะไม้นะครับ เจาะลงไปเลยนะครับ เจาะเพื่อนำร่อง นำร่องลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาดอกออกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลยเราเจาะเพื่อให้เขามีรู ไปก่อนนะครับนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ใช้ตะปู มาตอกนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะตอกให้ดูเลยนะครับ นี่ถ้าทำแบบนี้นะครับตะปู ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่จะ ไม่ค่อยแตกนะครับนี่เราก็ตอกลงไปเลย นี่ครับเสร็จแล้วนะครับไม่มีรอยร้าวด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับบางคนอาจจะว่าแตกกับไม่แตกนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมผมตอกทำไมมันไม่แตกเลยนะครับ ไอ้ที่ผมว่านะครับส่วนมากจะเป็นตอกแตกจะเป็นแบบอย่างนี้นะครับในส่วนของตรงที่ไม่มีตรง เหมือนตรงเป็นข้อกลางอย่างเงี้ยนะครับนี่ถ้าเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนมีข้อตัวนี้อยู่ปิดปิดท้ายอยู่อย่างเงี้ยเพราะตัวนี้จะหนานะครับอาจเวลาเราตอกอาจจะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับบางทีตรงกลางมันมีรูด้วยนะครับ เนี่ยเหมือนเป็นรูกลางเส้นผ่าศูนย์กลางของพวกไม้ไผ่นะครับถ้าเราตอกลงไปอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีแบบเป็นอย่างเงี้ยปิดนะครับอย่างนี้ตรงท้ายนะครับตอกลงไปอ่ะมันจะแตกเลยนะครับถ้าว่าไม่ได้ทำวิธีแบบนี้นะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะเจาะอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมก็เจาะลงไปเลย จะเจาะให้ทะลุหรือเจาะไม่ทะลุก็ได้นะครับแต่ส่วนมากผมก็เจาะเกือบทะลุนะครับ แล้วผมก็ใช้ตอกลงไปเลยครับ นี่เลย นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่มีการแตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคและวิธีง่ายๆนะครับที่วันนี้ผมได้นำมาเสนอนะครับอาจจะ ดูแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่ก็เป็นเคล็ดลับและวิธีนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้เอามาฝากกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ